สวัสดีตอนเช้าค่ะ วันนี้อากาศดีนะคะ หลังจากฝนตกติดต่อกันมาหลายวัน วันนี้ ป้าWeaw จะพามาลด บำรุงใบนะคะ เพราะว่า พื้น ยังชุ่มชื้นอยู่เลย เพราะว่าฝนตกติดต่อกัน อยู่หลายวันแล้ว มีแดดก็ ช่วงสายๆหน่อยนิดหน่อย ตอนนี้ Pa Weaw จะพามารดน้ำหมักกันนะคะ มาดูกันว่า ทำขั้นตอนกันยังไงนะคะ Pa Weaw จะใช้ นี่เลยค่ะ น้ำหมัก Pa Weaw ก็เนี่ยค่ะ ทำเอง เดี๋ยววันหลัง Pa Weaw ค่อยพาไปดูกับ ถังหมักน้ำหมัก Pa Weaw นะคะ อันนี้ ฮอร์โมนนมสดนะคะ ก็ทำไปเรื่อยค่ะ ไม่มีสูตรอะไรตายตัว จะลด เบาๆ ไม่ลดเขาเยอะนะคะ เพราะว่า Pa Weaw ลดบ่อย พอบำรุงบอกบำรุงใบล้างเอาง่ายๆก็คือเราล้าง ล้างน้ำค้างค่ะ นะคะ นี่ค่ะอันพริกนะคะ อันนี้เป็น ขึ้นช่ายค่ะขึ้นช่าย คะน้า ลดเบาๆ เพราะว่าเขาชื้นชุ่มชื้นอยู่แล้ว อันนี้เป็นข้าวโพดค่ะข้าวโพด ต้นหอม แตงโมก็มีนะคะ ไม่รู้จะติดลูกหรือเปล่า ลดไปค่ะ Pa Weaw ทำสูตรไม่ตายตัวค่ะ แค่ขยัน รดน้ำพรวนดินแล้วก็ ให้ปุ๋ยเขา ต่อเนื่อง แต่ว่าให้บ่อย แต่ Pa Weaw ให้ทีละนิดนะคะ เหมือนตอนเช้า Pa Weaw อาจจะลดน้ำหมัก ไม่ผสมเยอะค่ะ เพราะว่า เราลดบ่อย นี่แตงกวานะคะ ออกดอกแล้วค่ะ อันนี้ก็คือ กล้าแตงกวาที่ Pa Weaw เพาะไว้ ประมาณ สามสี่ วันก็เอาลงดินได้แล้วนะคะ นี่คือผักกาดหิน เนี่ยเขาอยู่ในร่ม Pa Weaw เพิ่งเอาออกแดดมา ผักกาด กินใบค่ะ แต่ว่าเหลือง เพราะว่ามันอยู่ในร่ม ฝนตกด้วย ก็เลยเป็นอย่างนี้ สภาพแบบนี้ เดี๋ยวดู เอาลองมาออกแดดดูว่า จะดีขึ้นไหม คะน้าค่ะ คะน้าในล้อยาง ค่ะ อันนี้มะเขือค่ะ มะเขือ ไม่รู้เป็นอะไรใบแบบนี้ มีข้าวโพด เดี๋ยวว่าจะได้ผลยังไง จะได้กินไหม เดี๋ยว Pa Weaw ค่อย มา อัปเดตให้ดูอีกทีนะคะ อันนี้มะเขือค่ะ มะเขือยาว อันนี้หลายเดือนแล้วค่ะ สภาพเขา แต่ก็ใช้ได้นะคะ เอาไปลวกไปต้ม กินกับน้ำพริกนะคะ เมื่อวาน Pa Weaw เพิ่งเก็บไปลูกสวย ไม่ได้ถ่ายคลิปให้ดู Pa Weaw ทำเพื่อ เป็นกำลังใจให้คนปลูกผักนะคะ ปลูกแล้วมีความสุข แล้วก็ได้เป็นอาหารเราด้วย อยู่ว่างๆก็ลงสวนเล็กๆ อยู่ในเมืองก็ไม่มีที่ทางกว้างๆ ค่ะ นี่ พริกค่ะ กว่าจะได้ช่วงเมษาที่นี่แล้งมากค่ะ ไม่ค่อยมีน้ำ ก็เลย ดูสภาพแบบนี้ ดีขึ้นมาช่วงฝนตกนี่เองค่ะ ที่นี่ น้ำไม่ไหลต้องซื้อน้ำ สองสามวันซื้อน้ำเป็นรถนะคะ รถละร้อยห้าสิบบาท เพื่อที่จะเอามาใช้ ทีนี้ฝนตกแล้วก็ดีขึ้น เอาไว้จะพาเข้าไปดู <laughs> สวนเล็ก มีชะอมด้วยนะคะ มีชะอม นี่ค่ะ อันนี้แตงกวา Pa Weaw จะลงไม่พร้อมกันนะคะ เพราะว่า ถ้ามันติดลูกก็ก็จะกินไม่ทัน ค่ะ นี่นะคะ สวน Pa Weaw เล็กๆ เอามาอัปเดตให้เพื่อนๆน้องๆได้ดูกัน เป็นคลิปใหม่นะคะ Pa Weaw เพิ่งหัดทำ ปกติแล้ว Pa Weaw ก็ปลูกผักไว้นานแล้วค่ะ ปลูกผักกินนานละ แต่ว่า มาถึงช่วงโควิดเนี่ยค่ะ ก็ว่างว่างมากๆเลย ก็เลยเออคิดได้ว่าเออลองทำคลิปเป็นกำลังใจให้เพื่อนๆพี่ๆที่ เกิดปัญหาช่วงวิกฤตแบบนี้นะคะ ไม่ได้ทำงานก็มาปลูกผักกินเอง เพราะว่าปลูกทุกอย่างค่ะ <laughs> แม้แต่กระถิน กล้วยนะคะ ละมุด มะม่วงเงาะได้กินทุกอย่างแล้วค่ะ ขนุน แล้วก็อะไรอีก ค่ะ หลายอย่างค่ะ เดี๋ยววันหลัง Pa Weaw มีสตอด้วยนะคะ Pa Weaw ปลูกไว้หน้าบ้านตรงนู้นค่ะ ริมรั้ว วันนี้อากาศดีค่ะ เนี่ยให้ดู แค่นี้ก่อนนะคะ ที่ Pa Weaw ทำให้ดูก็ เพื่อเป็นกำลังใจนะคะ ประโยชน์มีไม่มีไม่รู้ เพื่อเป็นกำลังใจให้ทุกคน เดี๋ยววันไหน แตงกวาติดลูก ข้าวโพดออกลูก ออกฝัก Pa Weaw ค่อยมาอัปเดตให้ดูใหม่นะคะ เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะ สู้ๆกับโควิด สวัสดีค่ะ เอ้า นู่นไง แต้ว